เริ่มอธิบายแล้วนะ เดี๋ยวใครมาเพิ่ม พิมมาดาทำไมจ๊ะ จะสอนแล้ว ตั้งใจฟัง อ่า ก็รสในวรรณคดีไทยนะ อันนี้ รสในวรรณคดี อันนี้เป็นของไทยนะคะ ของไทยจะมีอยู่สี่รส แต่ถ้าของสันสกฤตเอาไว้คราวหน้าครูจะสอน คราวหน้านะ ก็มีเก้ารสเนี่ย อันนี้รสวรรณคดีไทยเอาง่ายๆ จะให้บอกความหมายของรสในวรรณคดีคืออะไรนะ แล้วก็ประเภทต่างๆของรสวรรณคดี ค่ะ ก็ สัญลักษณ์ครูใส่แว่น เริ่มด้วยความหมายก่อนนะคะ ก็หมายถึง ในการประพันธ์นะคะรสวรรณคดีนี้จะแสดงอารมณ์ สัมผัสนะมีการส่งสัมผัสเพราะว่าเป็นเป็นบทประพันธ์นะคะแล้วเราจะรู้ด้วยด้วยหัวใจว่า อืมรสวรรณคดีนี้ช่างสงสารน่าสงสารตัวละครอย่างเงี้ยนะเพราะว่ากวีเขาเลือกใช้ถ้อยคำแล้วก็สัมผัสเนี่ยไพเราะมาก แล้วมีจังหวะ ของวรรคตอนคือเราอ่านแล้วเรารู้สึกเศร้าไปด้วยนะรู้สึกตามอารมณ์ที่กวีต้องการ แล้วเราก็ได้มโนภาพคือจินตนาการภาพตามตามที่กวีได้เขียนเอาไว้อันนี้หมายความว่าเราต้องมีสมาธิในการอ่านด้วยนะ ภาพนี้เป็นภาพเรื่องลิลิตพระลอ ก็ผู้หญิงสองคนนี้เป็นพี่น้องกันชื่อพระเพื่อนกับพระแพง ที่ที่ครูให้ได้เรียนจำโครงสี่สุภาพเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเนี่ยนะเกิดจากสองคนเนี่ยพระเพื่อนพระแพงเนี่ย ถามนางลื่นนางโรยซึ่งเป็นพี่เลี้ยงว่า พี่ลื่นพี่โรย นางลื่นนางโรยนั่นแหละพี่เคยได้ยินไหมว่า เขาชมกันชาวเมืองชมกันว่า มีหนุ่มรูปงาม อ่ะไปซะละ หนุ่มรูปงามนะคะ แต่ว่านางลื่นนางโรยไม่ยอมตอบเพราะว่าถ้าตอบไปเดี๋ยวมีปัญหา ทีนี้มาดูรสวรรณคดีสี่รสนะคะ รสแรกเราเรียกว่าเสาวรจนี เออเดี๋ยวนักเรียนเขียนคำว่าเสาวรจนีเอาไว้ด้วยนะ เพราะเดี๋ยวพอเขียนคำศัพท์ยากธนโชติเขียนคำว่าเสาวรจนีด้วยนะคะ เขียนเอาไว้เพื่อจะเลือก สาวรจนีคือบทประพันธ์พรรณนาถึงความงาม งามของธรรมชาติ งามของผู้หญิง งามของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี่นะ ชมผู้หญิงนะ เรียกว่าสาวรจนี นะ ประเภทที่สอง นารีปราโมท นารีแปลว่าผู้หญิง ปราโมทแปลว่ายินดีนะคะ นารีปราโมทอันนี้เป็นบทที่ผู้ชายเกี้ยวผู้หญิง บทผู้ชายเกี้ยวผู้หญิงด้วยแสดงความรัก อะไรอาวรณ์ที่จากนาง ก็อันที่สามคือพิโรธวาทางได้แก่แสดงความโกรธตัดพ้อต่อว่านะพิโรธวาทาง อันที่สี่สัลปังคพิสัย โศกเศร้าเสียใจนะสัลปังคพิสัย ก็อย่างรูปขุนช้างขุนแผนนี่ก็จะเป็นบทนารีปราโมทเกี้ยวพาราสีแสดงความรัก ต่อไป จดคำว่าสาวรจนีด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เขียน ตอบไม่ผิดนะสาวรจนี หมายถึงบทชมโฉมกล่าวถึงความงามของผู้หญิงของตัวละครนะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวละครที่เป็นมนุษย์เป็นนางฟ้า เป็นอาจจะเป็นนางเงือกเป็นสัตว์ในวรรณคดี ความงามสัตว์ในวรรณคดีอย่างเช่น เอออะไรนะตัวคชสีตัวหงส์อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ยกตัวอย่างชมความงามของนางเงือก ในเรื่องพระอภัยมณี ชมว่ายังไง ก็ พงกษัตริย์ทัศนาจากเงือกน้อยนางเงือกน้อยดูแช่มช้อยโฉมเฉลาทั้งเผ้าผม ประไพพักใบหน้านะล้วนขำคมทั้งเนื้อนมนวลเปล่งออกเต่งสวง ขนงคือคิ้วตาเนตรเกศผมมือนะ แต่ละส่วนเนี่ยเหมือนดังสุรางสุรางคือนางฟ้า เหมือนนางฟ้านางรำนางรำในวังเลยนะ คือ รูปร่างเอวอ่อนเนี่ยอรชรอ้อนแอนเหมือนนางฟ้าหรือนาง นางรำที่อยู่ในวังเลยนะพระเพลิดพิษก็คือพระอภัยมณีก็ดูแล้วเพลินนะแล้วก็เสียดายเสียดายเพราะตอนนี้อะไร พระอภัยมณีถือบวชค่ะไปอยู่บนเกาะแก้วพิสดาร ส่วนนางเงือกก็ อยู่แถวแถวเกาะแก้วเพราะว่าหนีนางผีเสื้อสมุทรและพ่อแม่ของนางเงือกตาย พอเข้าๆจำได้ไหมคะอันเนี้ย นี่ขนาดว่าพระอภัยมณีอยู่ในเพศถือบวชนะ มองผู้หญิงอย่างนี้ถือว่าอาบัตินะคะ ก็มองผู้หญิงแล้วบอกเสียดายได้แต่มองเนี่ยนะ อืมต่อไป ประเภทที่สองนารีปราโมทนารีแปลว่าผู้หญิงอ่าดูซิเป็นยังไง นารีปราโมทคือบทเกี้ยวพาลาสี ที่ผู้ผู้ชายนะเกี้ยวผู้หญิงนะ แสดงถึงความรักใคร่หรือว่าพูดจาเล้าโลมโอ้โลมนะให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดคล้อยตามเกิดความรู้สึก ว่าอืมฉันก็รักเธอเธอรักฉันฉันก็รักเธอนะ เออนารีปราโมทมา มาเป็นการผสมระหว่างคำว่านารีเป็นคำนามหมายถึงผู้หญิง ปราโมทแปลว่าความบันเทิงใจนะความปลื้มใจ เพราะฉะนั้นนารีทำก็คือทำสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความรักปลื้มใจพอใจเช่น ชมว่าเธอสวยชมว่าเธองามชมว่าฉันจะรักเธอเพียงผู้เดียวอะไรเงี้ยนะคะหรือเขาเรียกว่าบทโอ้โรมปฏิโลมนะคะอันนี้ก็ อาจจะใช้มือจับเนื้อต้องตัวแขนหน้าผมอะไรทำนองนี้ แล้วให้ผู้หญิงเคลิ้มเป็นลักษณะโอ้โลมนะคะ ต่อไปประเภทที่สาม อ่าก่อนอื่นดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างนะคะ น้องเอ๋ยน้องรักนวลละอองผ่องพักเพียงแขไข่แขไข่ก็คือดวงจันทร์ก็คือ น้องรักของพี่ เจ้าจ้องมีเจ้าช่างมีใบหน้าใบหน้า ดั่งเพียงแสงดวงจันทร์ต้องบอกว่าแสงดวงจันทร์นะอย่าว่าบอกว่าผิวดวงจันทร์ขรุขระนะ ใบหน้าน้องนวลละออเหมือนแสงของดวงจันทร์แขไข่คือดวงจันทร์ งามองค์ทรงลักษณ์วิไลพิษไหนสารพันเป็นขวัญตา มองส่วนไหนร่างกายของน้อง ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะพี่หวังจากไมตรีจิต รักร่วมสนิทเสน่หาพี่หวังว่าน้องจะรักตอบพี่ ควรรือดวงใจไม่เมตตาแต่จะตอบวาจาก็ไม่มีนะก็ น้องไม่ตอบพี่ๆเลยสร้างผินผันหันหลังไม่แลดูโสมตรูคือหญิงรักนะขัดใจพี่ไรพี่ เชิญสมัยชายตามาทางนี้จะสะบัดเบือนหนีพี่ยาใยนี่ ก็เหมือนกับว่า ตัดพ้อตอบว่าผู้หญิงก็ทำเป็นงอนไม่อยากมองหน้าก็ เบือนหน้าหนีหน้าอะไรทำนองนี้ อันนี้คือนางจินตลาจากเรื่องอีเหนานะคะคือจินตลาจะไปช่วยรบไง แล้วนางจินโทษทีค่ะอีเหนาจะไปช่วยรบที่เมืองดาหา แล้วก็มาสั่งเสียนางจินตลาจินตลาก็ ไม่พอใจนะสะบัดหน้า เพราะว่าไปแล้วคงจะไปรับแน่ๆเลยไปหาบุษบาแล้วไม่กลับมาทำนองเนี้ย ต่อไป พิโรธวาทัง มันต้องเป็นอันที่สี่ใช่ไหมนักเรียน อันที่สามหรืออันที่สี่พิโรธวาทังก็คืออารมณ์โกรธ พิโรธแปลว่าโกรธค่ะพิโรธแปลว่าโกรธแสดงความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งของมนุษย์คือมนุษย์ทุกคนต้องรู้สึกโกรธไม่พอใจนะ มีการตัดพ้อต่อว่าบุคคลนั้นนะอันนี้เน้นความโกรธความเจ็บใจนะ อย่างเช่น โอ้ว่าอนิจจาความรักเพิ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหลนางจินตลา ตัดพ้อต่อว่า อีเหนาค่ะ ตัวอย่าง แล้วว่าอนิจจาความรักเพิ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่จะเชี่ยวเป็นเกลียวไปที่ไหนเลยจะไหลคืนมาต่อว่าอีเหนาว่าเมื่ออีเหนาไปหาเมืองไปที่เมืองดาหาไปหาบุษบาแล้ว มีหรือจะกลับมาคงเป็นไปไม่ได้ สตรีใดในพิภพจบแดนไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ตอนนี้ผู้หญิงในผืนแผ่นดินเนี่ย คงไม่มีใครช้ำใจช้ำอกช้ำใจเหมือนตัวน้องจินตลาแน่นะ ด้วยรักนางนางรักอีเหนาจนแบบรักเต็มใจแต่ในที่สุดก็ หลงเชื่ออีเหนาเพราะว่าว่าอีเหนาจะรักเพียงผู้เดียวแต่ตอนนี้อีเหนาจะปันใจไปให้บุษบาแล้วจะไปเมืองดาหาแล้วคงไม่กลับมาบอกว่า จะออกชื่อลือชั่วไปทั่วทิศเมื่อพลั้งคิดผิดแล้วจะโทษใครนางจินตลาก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยคิดผิดที่หลงเชื่ออีเหนา ตอนนี้จะไปโทษใครได้นะ ต่อไป สัลปังคพิสัย สัลปังคพิสัยนะคะคือเศร้า อารมณ์เสียใจอารมณ์เศร้าโศกนะไม่สมหวัง อารมณ์ที่สูญเสียสิ่งที่รักพลัดพรากสิ่งที่รักไป สัลปังคพิสัย ก็ตัวอย่าง บทโศกของนางวันทองคร่ำครวญอะไร ต้นไม้ที่นางปลูกอยู่หน้าบ้านขุนช้าง คือนางจะต้อง ติดตามขุนแผนไปแล้วต้นไม้นี้ก็ทำไม ไม่มีใครดูแลนางก็เสียดายทำนองนี้ ขนาดเสียดายสัลปังคพิสัยเลย ลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้วทั้งเกศแก้วพิกุลยี่สุน จะโรยร้างห่างสิ้นกลิ่นมาลีมาลีก็แปลว่าดอกไม้ จำปีเอ๋ยกี่ปีจะมาพบ นี้ จะตามขุนแผนซึ่งขุนแผน ใช้เวทมนต์ให้นางพิมพ์ หรือนางวันทองไปตาม ก็เลย เห็นแล้วเสียดายไม่อยากจากต้นไม้ดอกไม้ นี่มองหน้า มองอยู่ที่หน้า หน้าบ้านเขาเรียกว่าหน้าชานชานบ้านนะ อ่านักเรียนตรงนี้นักเรียนเขียนเลยค่ะ เขียนคำว่า เสาวรจนีจากตรงนี้นะคะ เขียนคำว่านารีปราโมทเขียนเอาไว้แล้วเดี๋ยวเวลาตอบจะได้ไม่เขียนสะกดผิด พิโรธวาทังสรุปว่าเสาวรจนีชมความงามสิ่งต่างๆไม่ว่าคนนก หมูหมากาไก่พูดผีวิญญาณเทวดานะ นารีปราโมทคือบทที่ผู้ชายเกี้ยวผู้หญิงเอาพูดง่ายๆผู้ชายเกี้ยวผู้หญิงโอโรมปฏิโลมผู้หญิง ต่อไปพิโรธแปลว่าโกรธนะพิโรธวาทัง งองูสัลลปังคพิสัยคือเศร้าเสียใจ เศร้าเสียใจ พิโรธนี่นอกจากโกรธหรืออาจจะตัดพ้อต่อว่าก็ได้นะ สัลลปังคพิสัยอ้าวข้อที่หนึ่ง นิจจาเจ้าวันทองน้องพี่อา พี่จำหน้าเนื้อน้องได้ทุกแห่ง นิจจาใจช่างกระไรมาแปลกแปลง เอามือคลำแล้วยังแคลงอยู่คลับคล้าย เจ้าลืมนอนซ่อนพุ่มกระทุ่มกระพุ่มต่ำ เด็ดใบบอนช้ำน้ำช้อนน้ำที่ไร่ฝ้าย พี่เคี้ยวหมากเจ้าอยากพี่ยังคลาย แขนซ้ายคอดแล้วเพราะหนุนนอน อันนี้ก็ ตอนที่ ขุนแผนเนี่ย แอบเข้าหานางวันทอง แล้วก็ พอเข้าไปห้องมืดกลางคืนนะคะห้องมืดมืด ก็ปรากฏว่า เอามือคลำแล้วยังแคลงอยู่ครับคล้ายเจ้านอนพุ่ม เนี่ยก็คือเข้าห้องผิดไปเข้าห้องนางแก้วเขริยานะ ก็เอามือคลำแล้วยังแคลงอยู่ครับคล้ายก็คือขุนแผนก็จับเนื้อจับเนื้อจับอกจับตัวของนางวันทองก็รู้สึกว่ารูปร่างแปลกๆไป ก็แสดงว่าขุนแผนต้องเข้าหานางวันทองบ่อยนะ ก็จำได้ ทุกตำแหน่งนี่ไงซึ่งเนื้อน้องอ่ะนักเรียนตอบเสร็จยังเนี่ยครูมาเฉลยแล้วนะมันอัตโนมัติค่ะ วันนี้ PowerPoint ครูอัตโนมัติ ตอบพิโรธวาทัง เดี๋ยวรีบตอบนะ เมื่อกี้ตอบพิโรธวาทัง ตัดพ้อต่อว่าค่ะ ใครมาอีก หนูบอกให้จุฑาพักมาสอบแล้วอ้าวเขาว่างเหรอ ต่อไป โอ้ว่าป่านชนี้พระพี่เจ้าจะโศกเศร้าโศกเศร้าโศกเศร้าเออ โศกเศร้าแล้วค่ะเป็นอะไร พระจะแสนโศกสร้อยละห้อยให้ ร้อนราชหฤทัยหม่นหมองจะดั้นด้นค้นคว้าเที่ยวหาน้อง ทุกประเทศถิ่นท้องเถื่อนท้องพนานี เป็นอะไร โศกเศร้าโศกเศร้าเฉลยนะ ถ้าไม่ค้านคือเฉลยนะ โศกเศร้าคือ
เสาวรจนีค่ะ
ไม่ใช่สาวรจนีนั่นชมความงาม โศกเศร้าคือสัลลปังคพิสัย เศร้าสารปังคพิสัย ข้อสองนะตอบว่าสารปังคพิสัย ต่อไปข้อสาม เพดาน เพดานดาดลาดล้วนกระจกงาม พระเพลิงพรามพร่างพร้อยสว่างพราย ตะกายอะตาข่ายแก้วปักกลองเป็นกรวยเป็นกรวยห้อย และย้าย้อยแวววามอารามฉายอ้าวชมความงามแล้วตอนนี้ ชมความงาม คนสัตว์สิ่งของ
เสาวรจนีค่ะ
เธอตอบสิ เธอตอบในหนังสือนะ ตอบอย่างนี้เพื่อนรู้หมด ให้เขียนลงไปแล้วเดี๋ยวนับคะแนนให้ครู เสาวรจนีครูเฉลยเอง ต่อไปข้อสี่ ห้ามพูดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนรู้อ้าว ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้นเกิดในใต้ล่าสุธาทาน ขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบ พี่ขอพบเนื้อเย็นเป็นมัจฉาจำได้เปล่า แม้เกิดเป็นดอกบัวตัวพี่จะเป็นภุมรา ถ้าน้องเกิดเป็นดอกบัว พี่ก็จะเกิดเกิดเป็นแมลงภู่ มาบินตอมน้ำน้ำหวานจากน้อง ถ้าน้องเกิดเป็นถ้ำพี่ก็จะเป็นราชสีห์อยู่ในถ้ำ อันนี้บทอะไร เฉลย นารีปราโมทคือโอ้โลมเกี้ยวพาราสี เกี้ยวผู้หญิงนั่นแหละ ให้ผู้หญิงเกิดความรักความชอบ ลุ่มหลงนารีปราโมท ต่อไปเจ็บละเจ็บเจ็บแสดงว่าโกรธไหมจะเจ็บจำไปถึงปรโลก คือ ทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้ไม่ทราบไม่ทราบนี่ผูกใจเจ็บไปถึงชาติหน้าชาติหน้าเลยหรือร้อยโศกรู้ร้างจางหาย ก็บอกว่ามีเป็นร้อยๆเรื่องที่โศกเศร้าเสียใจเนี่ยขอจำไปจนวันตายอันนี้คือตัดพ้อต่อว่า จะเกิดกี่ชาติกี่ภพ นะก็อย่าหมายว่าจะมีใจให้เลยนี่ นี่เห็นไหม ถ้อยคำกวีเพราะมาก จะเจ็บจำไปถึงปรโลก หรือร้อยโศกรู้ล้างจางหายจะเกิดกี่ฟ้าก็คือคือเกิดกี่ชาติกี่ภพก็จะไม่ขอมีใจให้กับผู้ชายคนนี้อีกต่อไป ด้วยความ โกรธตัดพ้อต่อว่าคือพิโรธวาทังนะพิโรธวาทัง ต่อไป อีกต้องห้าข้อเดี๋ยวครูต้องเร่งแล้ว วรรณคดีที่เกี่ยวกับความโกรธตัดพ้อต่อว่าเสียดสีคือ อ่าเมื่อกี้เพิ่งจะ ผ่านไปเมื่อกี้นี่เอง เฉลยเลย พิโรธวาทังเพราะเมื่อกี้เพิ่งจะจบไปหยกๆต่อไป หนุ่มน้อยโสภาน่าเสียดายควรจะนับว่าชายโฉมยง ทนคือฟันฟันสีแดงดังแสงทับทิม เพลิดพริ้มพราวรับกับขนงก็คือ ฟันเนี่ย สีแดง รับกับใบหน้า รับกับคิ้วนะ เกศาปลายงอน งามทรง เอวองค์สารพัดเมฆตา นี่คือตอนที่อีเหนาชมชมวิยาสกรรมไงตอนที่วิยาสกรรมตายแล้ว แล้วอีเหนาก็ ทำไมฮะจัดการ เท้ากำมังกุหนิงเรียบร้อยแล้วแล้วนี่ก็ให้พระอนุชาของเท้ากำมังกุหนิงมานำศพ หลานชายกับพี่พี่ชายกลับไปที่เมืองนะอีเหนาก็ไปดูศพของ เอ่อวิยาสกรรมก็ชมความงามอันนี้ชมความงาม ชมความงามว่า วิยาสกรรมเนี่ยช่างงดงามเป็นถือว่าเป็นหนุ่มน้อยหน้ามน ถ้าพวกเราก็คือหนุ่มเกาหลีเนี่ยแหละนะปัจจุบันถ้าเทียบก็คือหนุ่มเกาหลี ฟันแดงนักเรียนสมัยก่อนแสดงว่าฟันต้องเป็นสีแดงไม่ใช่ฟันสีขาว อืมฟันสีแดงอมชมพูนะเนี่ยแดงทับทิม เกศาปลายงอนแสดงว่าผมหยักศกด้วยนะ ขนตา กับคิ้วนี่รับกัน ตอบชมความงาม คือ เสาวรจนี ต่อไปค่ะข้อแปด บัดนั้นนนทกน้ำใจแก้วกล้า กริ้วโกรธร้องประกาศตวาดมา อัดนิจาอนิจจาเข็มข่มเหงเล่นทุกวัน จนหัวไม่มีผมติดสุดคิดที่เราจะอดกลั้นนี่นนทกหรือนนทุกโกรธมาก เทวดาจะขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอินทร์พระอิศวรมันดึงผมกูอยู่ทุกวันมาเขกหัวกูอยู่ทุกวันนี่กิ้วโกรธโกรธมาก ร้องตวาด เมื่อไหร่ที่กูได้โอกาสกูจะฆ่าเหล่าเทวดานางฟ้า เฉลย พิโรธวาทังแสดงความโกรธ ต่อไป ภาพสวยๆใช่ไหมคะ ภาพอันนี้ข้อเก้าสื่อความหมายจากภาพค่ะ ข้อเก้าภาพข้างบนนี้ควรใช้รสวรรณคดีใด อ้าวมีความงามนะ ชมความงามค่ะ ภาพวรรณคดีนางในวรรณคดีภาพนี้ควรใช้ รสวรรณคดีใดเฉลย ชมความงามใช่ไหมคะ ชมความงามก็เสาวรจนี ต่อไปข้อสุดท้ายข้อสิบอ่า ระหว่างอีเหนากับนางบุษบาสองคนกำลังทำอะไรอยู่นะในที่ส่วนตัว ที่ละโหฐานคือที่ลับเฉพาะ ถามว่า รสของวรรณคดีที่เกี่ยวกับการแสดงความรักใคร่และเกี้ยวพาราสีคือรสใด รสของวรรณคดีที่เกี่ยวกับการแสดงความรักใคร่เกี้ยวพาราสีคือรสใดตอบ อย่าช้า เฉลย นารีปราโมทนี่ เป็นไงวันนี้สนุกไหม เอาแบบง่ายๆ ก็จบค่ะ ครูก็จะไปหานักเรียนแล้วค่ะ พร้อมกับบอก บอกมาว่าได้เท่าไหร่ อืมครูจะ stop share เพื่อจะถามคะแนนหนู อ่ะ กิตเต้น ไว้ได้ยิ่งดีจะได้ไม่ต้องเขียนใน
ครับ ได้ ได้สิบครับ
ถูกยอดต้องได้สิบ จิติลักษณ์
ได้แปดค่ะ
ได้แปดธนภูมิ
สิบห้า
สิบสิบนะ ใช่ป่ะ เดี๋ยว ใครใครเขียนไม่ได้วะ พิมพ์ได้สิบแหมนางพิมพ์ นางพิมพ์พิลาไหล กลัวครูไม่ถามเหรอ ใคร เดี๋ยวถ้าไม่ทันใส่ใส่มาที่ไลน์นะจ๊ะ อ้าวธนภูมิเท่าไหร่ห้าเหรอ ธนภูมิ ครูไม่ได้ยินอ่ะธนภูมิไม่มีไมค์แน่เลย
สิบ
พูดยาวๆหน่อยดิ เจ็ด
สิบ
ใช่ไหมเจ็ดอ่า ไม่ได้ยิน
สิบครับ
เออเสียงไมค์เราไม่ดีนะใส่ลงมาในไมค์เอ้ยไม่ใช่ใส่ไมค์ที่ไลน์อีกทีหนึ่ง ดีโลกค่ะ ดิโลกได้เจ็ดเออเขียนมาอย่างนี้ก็ได้ธนภูมิ ใส่มาอย่างเงี้ยครูได้เห็นนี่ของดีโลกไม่มีไมค์ ดีโลกก็เขียนมาให้ครูได้โอเค พิชากร
ครับครู
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดครับ
เจ็ด ปณวัฒน์ ปณวัฒน์
ครับ
ได้เท่าไหร่
แปดครับ
เออ นิรัชชา
สิบค่ะ
ธนภูมิได้ตั้งสิบชนะ ครูฟังไม่ออก เมื่อกี้นี้นิรัชชาสิบต่อไป ยาดาบไม่เข้าจุฑาพักได้ไหมตกลง เดี๋ยวของใครวะ อ่ะดิสอนได้
จุฑาพาเขาไปฉีดวัคซีนค่ะ
อ๋ออ่าเมื่อกี้เห็นบอกเข้ามา ธนาภูมิได้สิบโอเคอดิศรได้เจ็ด ต่อไป แล้วฝากบอกจุฑาพัฒน์ด้วยนะได้เท่าไหร่ปิยวัฒน์ได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดครับ
โอเค ธนโชติ
ได้เจ็ดครับ
โอเคไหนเห็นไหมเราเริ่มอ่านหนังสือเยอะขึ้นเก่งขึ้นละจิตากรด่วนโลก
สิบค่ะ
โอเค ณัฐนนท์จ้าแล้ว
เจ็ดเจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดนะ วันนี้รู้สึกเรียนแล้วแบบสบายๆดี ปิ่นมณีปิ่นมณีไม่อยู่ กวิตา
สิบค่ะ
สิบ พันธวิทย์
เจ็ดครับ
เจ็ด เดี๋ยวนะเออดีมันยังไม่มี ไม่นั่นนะ คือกลัวอีกห้องหนึ่งก็ขึ้นมา ณัฐวดี
แปดค่ะ
แปด ต่อไป กรพัฒน์
สิบครับ
โอเค รับพี
สิบครับ
ครับผมชนทิชา
แปดค่ะ
ค่ะอัญชลีจ้า
เจ็ดค่ะ
ค่ะอภิรักษ์
สิบครับ
โอเค อัญชนาไม่อยู่นะไม่สบายทักษิณอยู่ได้ไหมทักษิณ
อยู่ครับได้เก้าครับ
ได้เก้าโอเค โอเค ดีแล้ว เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์อันนี้ไปส่งคลิปไปที่ห้องเพราะว่ามีคนขาดนะ อย่างนั้นก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะใครที่ คิดว่า อาการดีขึ้นแล้วอย่าลืมนะต้องสังเกตด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวโรคกลับมาอีกครูยังต้องกินยาเป็นระยะระยะเลย โอเคสวัสดีจ้าลูก สวัสดีทุกคน